วางแผนการเทรดของวันจันทร์ไปเลย อันนี้วันศุกร์ อันนี้วันพฤหัส อันนี้วันพุธเนาะ โมเมนตัมก็จะบอกได้ว่าเฮ้ยแรง sell อะยังมีมากกว่าแรง buy เขาถูกสะสมแรง buy ไว้ด้วยนะ ด้วยการถอดไส้ เพื่อนอย่าลืมเอามาเขาเรียกว่าเอามาบวกด้วยนะว่าอนาคตข้างหน้ามีโอกาสที่เขาจะกลับเทรนแล้วหรือเปล่า สิ่งที่เพื่อนเห็นตอนนี้คือเป็น pattern ขาลงนะครับ วันศุกร์ลงมาเคลียร์ไส้แล้ว ตรงนี้ ก็ยังเป็นการลงที่ค่อนข้างสวยงามอยู่ แล้วที่สำคัญ ถอดไส้น้อย ถอดไส้น้อยก็คือแรง buy น้อยนะครับ อันนี้ถูกสะสมอยู่ไปก้อนหนึ่งละ ไม่เป็นไร เก็บไว้ก่อน มีอันนี้มาอีก แต่ไม่เยอะ ไม่เยอะคือนัยยะหมายความว่าอะไร หมายความว่ามีโอกาสที่เขาจะย่อลงต่อไง มีโอกาสที่เขาจะลงต่อได้นะครับ นั่นคือแรงจากแท่งเทียนนะครับ ว่าเขาบอกว่าเขาจะลงต่อสำหรับวันจันทร์นะครับ อาจจะมีโอกาสที่เขาจะขึ้นไป rebound แล้วก็ย่อลงในช่วงบ่าย อย่างนี้ ขึ้นไปปึ้ง แล้วก็ย่อลงมา Fibo กลางตั้งแต่ตรงนี้ถึงนี้ถึงแค่ราคาปิด ถ้าเขาจะ rebound ขึ้น เพื่อจะย่อลงต่อเนี่ย มันก็จะไม่ควร เกินเท่าไหร่ 38.2 ที่สวยนะ ไม่ควรเกินเนี้ย 38 ถ้าวันจันทร์เปิดมา ควรจะเจอต้านแรกของเขาคือแนวนี้ แนวของ Fibo ต้านแรกนี้ อันนี้แรงขายมาเต็มนะครับ ให้ดัก sell อยู่ เขาอาจมีโอกาสที่เขาจะ rebound มาแนวต้านของ Fibo ของแท่งเทียนนี้ที่ผมใช้วัดตรงนี้ ราคาปิด ไม่รวมไม่เอาไส้นะ คือราคาปิด เขา rebound ขึ้นไปต้องน้อย ต้องน้อยนะครับ ต้องไม่เกินแนวต้านของ Fibo ที่ราคา 2027 คือ rebound ไปไม่ควรเกินนี้นะครับ แล้วถึงจะลงเลย
ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพจ Eat Sleep and Trade และช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้โค้ชอั้นกันด้วยนะครับ